ครับสวัสดีครับเนอะสถานการณ์น้ำท่วมบ้านปังฮัดนะครับ โรงเรียนปังฮัดสหศาสตร์นะครับเนอะมาเดี๋ยวนี้ขนาดหน่วยงานทุกหน่วยงานมาได้ช่วยเหลือ ครับเนอะรถ นี่ครับนี่รถของคณะครูโรงเรียนปังฮัดสหศาสตร์นะครับนะช่วยขึ้นมาได้หนึ่งคันละเหลือสามคันสี่คัน นะครับขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับเนอะ นี่มาแล้วครับขอบคุณขอบคุณนะครับเนอะ เอามาเพ่เลยครับเนอะ ครับนี่นะครับขอบคุณนะครับเนอะ รถคันนี้กระจายแล้วครับนี่ขนออกมาหมดแล้วเนอะ ก็ ขอบคุณนะครับหน่วยงาน ครับครับบ่ต้องกลัวนะครับเด้อบ่ต้องกลัวเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณหลาย ครับ ขอชี้แจงครับผู้ปกครองนักเรียนนะบ่ต้องกลัวเด้อบ่เดี๋ยวนี้ผอไม่ดียาละ น้องเนี่ยดูแลเราอ่อนลูกหลานเต้าเป็นอย่างดีเนอะนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับปลอดภัยนะครับเนอะพอดีผอไม่ตีเนี่ยมาสั่งการนี่แล้วครับขอบคุณมากเนอะ ครับนี่นะ ครับเนอะขอบคุณทุกหน่วยงานครับเนอะ ครับฝนเนี่ยต้องแท้ๆนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนอะ ผู้นำชุมชนต่างๆนะครับมาช่วยกันดูแลนะครับเนอะขอบคุณนะครับนะที่มาช่วยดูแลลูกหลานเต้าไม่ต้องเป็นห่วงครับลูกหลานเต้าที่เห็นปากหันศาสตร์นะ คณะเอออยู่อาคารสามชั้นหมดแล้วแต่คณะครูโดยเฉพาะยิ่งด้านผอไมตรียาลานะมาสั่งการนี่แหละนะครับเด้อ คณะครูมาคือละอ่อนมาเนี่ยบอกไว้วางใจกับโรงเรียนปากหันสหศาสตร์เนอะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเนอะเดี๋ยวเรียกท่านผอไมตรีมาอยู่กับผมนี่แล้วนะ ครับเนอะเขาจะไล่ซดก็ไล่มาได้เพราะสัญญาณมันบ่มี นะครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ก่อน
เนาะ กดตัดเด้อครับเด้อ มานี่ครับผู้นำเนี่ยนี่เนอะนี่ครับผอไมตรียาลามาสั่งการนี่แล้วบ่ต้องเป็นห่วงนะครับเด้อเออป้าเนอะครับละออนี่ บ่ต้องกลัวนะครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะช่วยแจ้งแจ้งข่าวไปให้ผู้ปกครองก็เออ
นะ นะครับ ครับขอบคุณมากเด้อผู้ปก